สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ของสาวชมพู่พรพรรณเกิดปราดแล้วก็เพื่อนๆในทีม IBK Altos กันบ้างนะคะ ว่าณเวลานี้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างแล้วนะคะ ซึ่งความสนุกสนานความร่าเริงแล้วก็ภาพเนี่ยเราน่าจะได้เห็นจากทาง IG ของทั้งชมพู่แล้วก็ของทั้งพโยซึงจูนะคะ ซึ่งเธอก็มีการโพสต์อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้บริทานี อเบอร์คอมบี้แล้วก็แฟนหนุ่มของเธอพโยซึงจู ชินยอนคยอง ล่ามคนสวยน้องเจนนี่ แล้วก็ชมพู่พรพรรณเกิดปราด รวมไปถึงสตาฟโค้ชของทาง IBK Altos ประมาณ 2 คนนะคะ ได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยค่ะ แฟนวอลเลย์บอลก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปภาพของพโยซึงจู แล้วก็คอมเมนต์ที่รูปภาพของพรพรรณเกิดปราดกันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเกาหลีใต้หรือว่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะ บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหมิตรภาพเนี่ยดีมากๆเลย แม้ว่าจะไม่ได้ร่วมอยู่ในสโมสรเดียวกันแล้ว แต่มีการมาเที่ยวมาพักผ่อนแบบนี้ มันทำให้เราได้เห็นมิตรภาพที่ดีของนักกีฬานะคะ และบางคนก็บอกว่าดูพวกเขาสนิทกันมาก บางคนก็บอกว่าสีหน้าของพโยซึงจู ดูสดใสและก็ร่าเริงมากๆเลยนะ ไม่เหมือนกับตอนแข่งขันอยู่ในสนาม ซึ่งมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ เวลาลงสนามเนี่ยเขาจะมีความจริงจังกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะแม้ว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยตอนนี้ยังไม่แน่นอนยังไม่แน่ชัดนะ ว่าจะได้ต่อสัญญากับทาง IBK หรือไม่นะคะ แต่หลายๆคนก็มองว่าความสัมพันธ์นั้นดี และหลายๆคนก็คาดเดาว่าชมพู่อาจจะไม่ได้ต่อค่ะ เหมือนกับว่าจะได้ไปเล่นที่ลีกอเมริกาหรือเปล่า ตรงนี้ต่ายเองก็ยังไม่ชัวร์มันยังไม่มีอะไรมา confirm นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะยอมรับการตัดสินใจของนักกีฬาอยู่แล้วนะคะ ปล่อยให้ชมพู่เขาได้คิดได้ทบทวน แต่ตอนนี้เขาไปเที่ยวเขาไปพักผ่อน ก็ปล่อยให้เขาสนุกกับการท่องเที่ยว สนุกกับการพักผ่อนก่อนก็จะดีนะคะ และเหล่านี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราด บริทานี อเบอร์คอมบี้ พโยซึงจู ชินยอนคยองนะคะ ล่ามเจนนี่คนสวยนะคะ ก็ได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะหลังจากที่ได้ไปเที่ยวพัทยาแล้วก็มุ่งเข้ากรุงเทพมาลุยเยาวราชด้วยค่ะ คอมเมนต์เกิดขึ้นมากมายนะคะ ทั้งคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย แล้วก็แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ค่ะ ตั้งแต่ที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดไปร่วมเล่นที่เกาหลีใต้เนี่ยก็ทำให้มีแฟนคลับเยอะขึ้นนะคะ คือก่อนที่ชมพู่จะไปเกาหลีใต้เนี่ยก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้รู้จักเธออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะเห็นการแข่งขันรายการใหญ่ๆอยู่แล้วนะ เพราะว่าไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้แข่งขันกันบ่อยอยู่แล้วก็รู้จักอยู่แล้ว พอมาร่วมเล่นที่ลีกเกาหลีใต้อีกก็ทำให้เพิ่มฐานแฟนคลับขึ้นไปอีกค่ะ ก็ได้ยินว่าเจนนี่เนี่ยจะอยู่ถึงสงกรานต์นะคะ ส่วนบริทานี อเบอร์คอมบี้กับแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 4 วัน ส่วนทางพโยซึงจูนี่ยังไม่แน่นอนค่ะ ชินยองคยองเองก็ยังไม่แน่นอนนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ แฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนเท่าที่อ่านดูคอมเมนต์เนี่ยนะเขาก็มีการแซวๆค่ะ บอกว่าชมพู่เนี่ยน่าจะเป็น ambassador ของการท่องเที่ยวนะ สามารถที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงเพื่อนๆมาเที่ยวไทยได้เลยประมาณนี้นะคะ จากตอนนี้ค่ะ จากที่เที่ยวอยู่พัทยาตอนนี้ก็ได้เข้ากรุงเทพมาลุยเยาวราชต่อแล้วนะคะ ก็ขอให้สาวๆ IBK Altos ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ